สวัสดีครับสวัสดีครับแล้วถุงทอง สวัสดีครับเร็วสวัสดีครับ สวัสดีครับมาดูตัว โอ้ยตาอยู่ใสนี่เฮ้า ตาอยู่ไหนนี่ดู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 เมื่อคืนนี้ฝนตกหนัก ฝนตกหนักดูเล่นโคลน ไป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  ไปไปไปฮือฮือดูทำดูทำฮือ ฮือ ฮือ ฮือมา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 ไปอาบน้ำมา มาลามา มาเร็วไปอาบน้ำเร็ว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  เดี๋ยวล้างมือล้างขาเลยลุงซา ถอดเสื้อเลย เออ โอ้กับบรรยากาศยามเย็นยามเช้านะครับผม คุณชายดูคุณชายมอมแมมมาเลยครับแม่แม่ ดูมอมแมมมาเลยอู้ตายตาโอ้ยจะมาไกลไรเพื่อนนะนี่ ไป เอา เอานะมา อ่านู่นคุณยายอาบน้ำอยู่นะครับผมคุณยายอาบน้ำอยู่ คุณยายอาบน้ำเกือบจะเสร็จแล้วคุณยายอาบน้ำเกือบจะเสร็จแล้ว รอคุณชายอยู่มา มา รอคุณชายอยู่คุณชายรอรอต่อคิวนะครับผม นู่นคุณชายมอมแมมมาเลยจ้ะ วันนี้จะล้างเสร็จไหมเนาะ จากชั่วโมงเนาะสิล้างเสร็จเนาะคุกโคลนมาเลย อ่ากับบรรยากาศที่วัดนะครับผมอยู่จังหวัดจันทบุรีแล้วนะครับผมอ่า อยู่จะแฮ่ศัตรูต้นไม้น้อยแล้ว ศัตรูต้นไม้แล้ว เดินไปแล้วนู่นนู่นนู่น เดินไปแล้ว ช้างป่าแล้วนี่โอ้มาช้างป่าบ่ช้างป่าหลงฝูงบ่เนี่ย เดินไปทุกทีแล้วช้างป่ามา เดินเป็นหลงฝูงแล้วช้างป่าเนี่ย เออหญ้าเยอะแยะไม่กินนะครับผมบรรยากาศดีมากนะครับผม บรรยากาศดีมากเลยนะครับผมดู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  โอ้เดินไปไกลๆเลย ไปไกลเลยครับผม เดินรอรอนะครับผมรอคุณยายล้างเสร็จก่อนนะครับผมคุณยายใกล้จะเสร็จแล้วนะครับผม คุณยายก็เกือบจะเสร็จแล้ว คุณยายเกือบจะเสร็จแล้วนะ อ่า อ่ะ นู่นคุณชายชายไปไหนชายมา นู่นเดินไปไม่สนใจใครเลยคุณชายนี่ นู่นทุ่งหญ้ากลางวัดสนามวัดใหญ่มากนะครับผมที่นี่ ที่นี่ที่วัดใหญ่มากเลยนะครับผมดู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  ดูดูเล่นโคลน สเละเลยมองไม่เห็นตัว ไม่ว่าไม่นึกว่าช้างรูปปั้น นึกว่าจะสร้างรูปปั้น เล่นโคลนเอ้ยอย่ามาใกล้หลายเออ อย่ามาใกล้หลาย เออกินยานั่นแหละมาใกล้หลาย ดูดูช้างป่าครับ ดูช้างป่า นี่นี่นี่ครับป่า บรรยากาศฝนตกดีมากเลยเมืองจันทร์ ดู เดินไปไกลๆแล้วก็กินหญ้าช้างโคลนนะครับผมสปาโคลน อ่ะมาดูคุณยายสิ ยายไก่เสร็จยังเนาะยายเอ้ย ยาย ขัดเลยเลี้ยวง่ายดอกคุณยายก็ได้โคลนครับคนนี้มึง ตายเลยคุณยาย เออ อืม โอ้คุณยายกลิ่นโคลนขักคือกันเด้อคุณยาย ไม่แม่นธรรมดาเด้อคุณยาย ท้องมัน ท้องยาย เออ <laughs> คุณยายไปดุดขีดตมปันบักถุงทองเนาะคุณ ถุงทองดุดขีดตมคัก ไปไหนอีก เออไปไหน โตน้ำมาล้างสู่ก็ได้ปอกโตน้ำไหมนั่นแม่น้ำมานะนนสายยางอันนึงไหม นั่นแม่ตัวไตมันไหลแรงกว่า ตัวไตน้ำมันไหลแรงกว่า มาชายมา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 ลามา มาลามา มาเร็วมาเร็ว มาเร็ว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  มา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 เออเออ บรรยากาศที่นี่นะครับผมฝนก็ครึ้มๆนะครับผม นี่บรรยากาศดีมากนะครับอยู่เมืองจันทบุรีนะครับผมอ่า ตอนนี้ก็อยู่จังหวัดจันทร์เนาะแม่แม่อ่าถุงทอง โอ้เรียกง่ายครับวะใช่ บรรยากาศเช้าๆรอนะครับรอคุณยาย สมนึกอาบ เสร็จเนาะ รอคุณยายสมสมนึกอาบเสร็จ แล้วค่อย มาอาบต่อนะครับ บรรยากาศนี้ก็ภูเขานะครับเป็นหมอกอยู่นะครับผมวิวดี วิววิวดีมากครับผมแม่แม่ น้ำ มีแต่ป่ามีแต่เขาเนาะ คุณชายก็เล่นโคลน สปาโคลนมาทั้งตัวเลยนะครับผม มาชายมามามาเลยมามามาเออเออเออ มานี่เร็วมานี่เร็ว มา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  มาเร็วมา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  มาแล้วมา มามาโชว์ตัวหน่อยมาแล้วมา มาโชว์ตัวหน่อยมาโชว์ตัวหน่อย มาแล้วมามา มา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 โชว์ตัวใกล้ๆหน่อยเร็ว มาเร็ว มา มาลูกมาเอา โอ้สวัสดีครับก็แล้ว สวัสดีครับสวัสดีครับก่อน สวัสดีครับหนุ่มเสียงหวานแล้วเสียงหวานหวานหน่อยลูกอ่า โอ้สปาโคลนนะครับผมสปาโคลนเลยวันนี้ ทั้งตัวเลยนะครับผมโอ้ยเล่น โดนฝนทีไรแล้วงานเข้า ชอบเล่นโคลนมากเลย คุณชายเนี่ย ครับผมก็ฝากแม่ๆนะครับผมฝากกดไลค์ฝากกดแชร์ด้วยนะครับ กดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องพลายถุงทองของเราด้วยนะครับผม คุณชาย คุณยายใกล้แล้วยังคุณยายเอ้ย นู่น คุณยายก็เกือบจะเสร็จแล้วอ่ะป๊อกป๊อก ป๊อกไอ้ไอ้มันแล้วกันป๊อก ไอ้ไอ้ ไปล้างตัวนั้นดีกว่าน้ำไหลแรงกว่า เออตัวตัวไตไหลแรงกว่า อ่า อ่า มาไปไหนล่ะคุณชาย มาเร็วล่ะ ครับผมสวัสดีนะครับแม่แม่ เอฟ ซี ครับ